ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาออกแบบนะครับ งาน กรอบเงินนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาสแกนพระก่อนนะครับ สแกนพระก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าคอมผมนะครับ สแกน แล้วก็เปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับ ก็แบ่งปันความรู้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เปิดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ ไฟล์งานที่ผมสแกนเอาไว้นะครับ นี่ที่ผมสแกนนะครับ ผมลากเข้ามานะครับ ปิดไป เสียงชัดเจนไหมครับ อันนี้นะครับ เราก็จะได้ ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีพี่โกครับ ใบเสนอราคาผมลืมไปเลยเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้นะพี่นะ เดี๋ยวให้แฟนผมทำให้ <coughs> ลืมไปเลย ก็ให้ดูนะครับ การออกแบบนะครับ อันนี้เราสแกนมาจากเครื่องสแกนนะครับ นะฮะ ผมตัดชิ้นงานนะครับ ก็รับสอนงานออนไลน์นะครับ สำหรับ การเรียนรู้นะครับ เราก็จะมาตัดชิ้นงานก่อนนะครับ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรก <coughs> สร้างเส้นนี่ครับ ให้ชิดกับขอบเหรียญนะครับ นะครับ แล้วก็มาที่ปากกา จิ้ม ถ้าสนใจเรียนก็ลงเรียนได้นะครับเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้นะครับ ช่วงนี้ <coughs> ก็มีคอร์สให้เรียนนะครับ ออนไลน์ แล้วก็มีหน้าร้านนะครับ ให้เรียนนะครับ มีแบบฝึกหัดได้ทำนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดสำหรับ งานเลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะครับ สวัสดีน้องสรยุทธ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ อันนี้จะเป็นการ เลี่ยมกรอบเงินกรอบทองนะครับ เอาไว้ประยุกต์ใช้ได้นะครับ แล้วก็สร้าง <coughs> เส้นนะครับ รอบพระ ก็มาดัดกัน อันนี้จะไปช้าๆนะครับ ไม่รีบไม่เร่งนะครับ ก็สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่มีเครื่องเลเซอร์แล้ว หรือผู้ที่ยังไม่มีก็ศึกษาได้นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผู้ที่ไม่มีความรู้เลยนะครับคุณก็ต้องเรียนก่อนนะครับ เรียนรู้ ว่าคอมพิวเตอร์ทำงานยังไงนะครับ ที่ร้านก็ มาตัวเปล่าได้เลยครับ ถ้ามาเรียนที่ร้านนะครับ มีคอมพิวเตอร์ให้ได้ใช้นะครับ มาเรียนที่ร้านมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับ ถ้าเรียนออนไลน์คุณก็ต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ขายทั้งคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ จัดหาให้ได้ครับ มือหนึ่งหรือมือสองหาได้ให้ได้หมดครับ อันนี้เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์ครับ มันจะค่อนข้างที่จะ ไม่เรียบนะครับ ผิวจะมีกระขรุขระนะครับเห็นไหม เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์ ผิวพระก็จะมีคราบต่างๆนะครับ นะฮะต่างๆ ก็ยากต่อการที่จะวาดรูปนะครับ เวลาถ้าเราทำงานมือเนี่ยจะค่อนข้างที่จะยากหน่อย อันนี้ผมเผื่อไว้นะครับ ก็คือทำให้มัน บีบๆเข้าไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ บางที เราไม่ต้องไปชิดตามขาก็ได้นะครับ อ้อมขึ้นไปข้างบนนี้ก็ได้เลยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอันนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นหรืออะไรนะครับ ก็ ลองดูได้ครับ ว่าโปรแกรมไหนที่ว่ามันง่ายๆ อันนี้ผมว่าโปรแกรมนี้มันง่ายครับ เหมาะกับการเข้าใจนะครับ เรียบร้อยได้แล้วนะครับ ที่นี่ก็ได้ เส้นที่เราใช้ เขียนดินสอนะครับ เขียนไป เป็นแกนกลางตัวจับพระได้มาแล้ว ต่อมาก็ทำนี่นะครับ ฝานะครับทำฝา อันนี้ฝาหลังนะครับ ผมก็จะไปตามจุดตรงนั้นครับ ช่องไฟมันจะสวยนะครับ มันต้องคอนโทรลเมาส์ให้คล่องๆครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีผู้เรียนมาเรียนนะครับตอนนี้ ที่ร้านนะครับ ก็พื้นฐานก็ไม่เป็นเลยนะครับ คอมพิวเตอร์แต่เป็นงานเลี่ยมพระนะครับ ก็แนะนำให้ไปเรียนก่อนนะครับ แนะนำเรียนก่อน เรียบร้อยครับ ก็จะมาดัดกันนะครับ งานพวกนี้หาทำยากครับ หาช่างทำยาก เราต้องใช้ฝีมือนะครับ นะครับแล้วก็ได้ทรงที่โค้งครับนะครับ โค้งไปตาม กรอบพระนะครับ ก็คืองานพวกงานเงินงานทองเนี่ย เราโดนบังคับนะครับให้ทำตามเขานะครับ ตามทรงที่กำหนดไว้ให้ส่วนงานพลาสติกเนี่ยเราทำยังไงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ บางทีมันกินลึกเข้าไปเราก็ขยับมาหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้ช่องไฟที่วิ่งตามนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราอยากจะได้ให้มันมนๆนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกสองที เห็นนะมันก็จะมนๆนะครับ ผมล็อกตรงนี้กันลืมล็อก เห็นไหมมันก็จะมนๆนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมเอาไว้แบบนี้ก่อน ลูกค้าก็ทักมานะครับ ทำงานนักกงนักกากผมไม่มีเวลาทำเลยครับตอนนี้ ผมทำมาทางนี้ทางเดียวแล้วไง ประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราทำให้ชิดอันนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามา contour นะครับขยายเข้ามา เราก็จะได้ทรงเดิมนะครับขยายเข้ามาสัก ศูนย์จุดสอง ก็ได้ครับ ทำตามทรงไปเลยปกติไปเลย แล้วก็ ช่วย ในงานเลี่ยมเงินเลี่ยมทองกับช่างเงินช่างทองได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูจะโค้งเลยนะตามทรงเลยครับ งานหน้าร้านด่วนๆนะครับ ทำฝายากๆยิ่งพวกเตาจิ๋วนะครับปางเปิดโลกนะครับพวกนั้นจะ ใช้ ทำงานค่อนข้างยากนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้พลาสติกที่เข้ารูปตาม กรอบนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเราส่งพระให้ช่างเลี่ยมเงินเลี่ยมทองเนี่ยเขาจะทำแบบพลาสติกขึ้นมาก่อนแล้วก็จะทำ กรอบขึ้นมานะครับที่หลังนะครับแต่อันนี้เป็นเป็นงานสำเร็จรูปนะครับ เราก็เลยต้องทำตามกรอบพระนะครับที่เราได้มานะครับ ตามร้านทองทั่วไปนะครับ ที่ผมไปลงเครื่องนะครับ ช่างก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะบางครั้ง งานพวกนี้เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ซ้ายขวาหรือหน้าหลังก็จะไม่เท่ากันนะครับบางทีก็เราต้องเปิด ฝานะครับ สองทั้งหน้าทั้งข้างหลังเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่เท่ากันอ่ะเรียบร้อยนะครับได้แล้วนะนะครับทรง จากนั้นผมก็จะขยายเข้ามานะครับ เราก็ได้ทรงเดิมนะครับลบตรงนี้ไป มันก็จะไม่ไปเบียดกับ กรอบเงินให้ช้ำนะครับนี่นะฮะ นี่คือช่องไฟที่เราได้นะครับ หลวมๆหน่อยครับไม่ต้องแน่นมากครับ แน่นหน้าเดี๋ยวพวกนี้มันจะย่นนะครับเสียทรง ยิ่งเป็นพวกงานทองกระดาษนะครับจะเสียเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือจะเอาสัก มิลนึงก็ได้นะครับอันนี้มันลึกเกินไปหน่อย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อย่าไปกินเยอะ ลึกเกินไปนะครับ แต่บางทีไปเจอทองกระดาษนะครับ งานแล้วเสียเลยนะครับตรงนี้ พับไม่ได้มันโก่งแอนหมดเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สีแดงนะแล้วก็ขยายเข้ามาอีกเหมือนเดิมครับจุดหกครับ เราก็ได้ช่องไฟแล้ว ก็ช่วยแบ่งเบาภาระ ได้นะครับนะฮะได้แล้วนะครับ อันนี้คือบล็อก ลากมาก่อน ใช่ไหมครับเราก็สามารถเอาไปทำฝาแล้วก็มา เข้าตรงนี้ได้นะครับข้างหลังนะครับ ทำไปก่อนบล็อก นี่ก็ทำรูสำหรับใส่ปั๊มลมนะครับ เก็บรูไว้รูนึงก่อนนะจะได้ไม่ต้องสร้างขึ้นมา เราจะสร้างสี่เหลี่ยม เนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับฝาหลังนะครับพอกดปุ๊บเสร็จก็เอามาใส่นี้ได้เลย ได้ละหนึ่งชิ้นฝาหลัง เอามาคู่กันดีกว่าจะได้ไม่งง ต่อมาก็ฝาหน้าครับ ฝาหน้าก็จะมีพวกซุ้มนะครับอันนี้ติดเรื่องซุ้ม เดี๋ยวเราลองดูเอาฝาหลังมาใส่ฝาหน้านะครับ เป็นสีส้ม เห็นไหมมันไม่ได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองผมลองขยับรูป มันไม่ได้เห็นไหมครับฝาหน้าฝาหลังไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมลองพลิก mirror พลิกไปทาง ทางนี้หน่อย ก็ไม่ได้นะครับเห็นไหม เราไปเจองานที่มันยากนะครับ นะดูดิทรงเขาไม่ได้นะครับเอียงไปตามนี้เลยครับแต่ดูฝาหน้านะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันใช้ไม่ได้ครับ เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่ถ้าเป็นงานมือก็จะช้าหน่อยครับ ก็ต้องทำไป ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ครับก็มา ออกแบบการเลี่ยม พระนะครับเข้ากรอบเงินกรอบทองเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอันนี้คือการทำฝากับแกนกลาง ในนี้ข้างหน้าข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะข้างหน้าข้างหลังจะไม่เหมือนกัน สังเกตว่าตรงนี้ มันจะมีเว้าขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ดูดิครับคนละเรื่องเลยนะครับตรงนี้ คนละแบบกันเลย นี่ก็ออกแบบเป็นแบบนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือน ฝาหลังนะครับ คล้ายๆกัน จากนั้นเราก็เอาไปกดฝานะครับทำแกนกลมแกนกลางนะครับปกติ อันนี้จะเป็นคลิป แค่แนะนำนะครับว่ามันทำงานได้ยังไงนะครับ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับ แค่ให้เห็นถึงความรวดเร็วในการใช้เครื่องมือนะครับ และเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆได้ไป ลองใช้ดูนะครับ งานแบบนี้ก็เลี่ยมกันอยู่ที่สามร้อยนะครับ แถวบ้านผมนะ สามร้อย เพราะว่าหาช่างทำยากครับ พอไปงานพลาสติกกันหมดแล้วนะครับงานหน้ากากหน้ากากลงทองกันหมดแล้ว นี่จะใช้ทักษะของช่างรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับงานพวกนี้นะครับ แต่จะเป็นงานพวกตลับก็จะง่ายเลยนะครับ ราคาก็จะถูกลง เพราะเราไม่ต้องพับหลังนะครับ ก็สวัสดีพี่วิกรด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มาสักจุดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จุดหก เห็นไหมครับเราก็ได้นะครับ ปึ๊บ ดูไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยดูทรง อ่าอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น สีฟ้านะครับ เพราะว่าจะได้รู้นะครับเวลาไปตัดสีฟ้าคือข้างหลังครับสีแดงคือข้างหน้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับได้ละ ฝาหน้าฝาหลังได้แล้วอ่ะเหลือแกนกลางนะครับแกนกลาง ผมจะทำยังไงกับแกนกลางอันนี้พระหันหลังอยู่นะครับ ผมก็จะ mirror มานะปุ๊บเท่ากับอันนี้คือข้างหน้าแล้วนะครับ เอามาใส่ Copy ก่อนทำสำเนาก่อนนะครับสำเนาคือทำเก็บตัวนี้เก็บไว้นะครับ มาวางดู โอเคประมาณนี้ได้อยู่ ผมจะขยายเส้นแดงนี้ออกมานะครับ สัก สองจุดห้า เห็นนะมันจะพอดีพอดีเลยนะครับเห็นไหมฮะ พอดีพอดีเลย แต่ว่าผมเผื่อไว้เลย เอาสักประมาณสัก สามจุดห้าดีกว่าอ่าประมาณนี้สามจุดห้า ลองมาเทียบดูนะครับจากนั้นผมก็จะ มันมากรุ๊ปกันนะครับ ลากมันออกมา ลบเส้นสีแดงก่อนนะครับ ลืมลบไปเมื่อกี้ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ มันเบี้ยวๆบูดๆช่างมันครับตรงนี้นะครับเราแค่เดินน้ำยาไปเฉยๆนะครับ เดินน้ำยาไปเฉยๆเดี๋ยวเราจะตัดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ทำเส้นตรงนี้ใหม่ ให้มันเข้าไปข้างในนะครับ ก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้ ประมาณสัก หนึ่งจุดแปดนะครับ เห็นไหมฮะหนึ่งจุดแปดประมาณนี้นะครับเรามาขยับเส้นนะครับเราจะ เอาเส้นสีแดงไปวางในหลุมนะครับต้องมาตัดขอบแบบนี้นะครับเห็นไหม อันผมเบรกให้ดูก่อนแล้วก็ใส่สีให้ดูก่อน เห็นไหมครับ เราจะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เห็นไหม มันไม่พอดีก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใช้เทียนช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเทียนช่วยเราก็จะเปิดให้มันพอดีนี่นะครับ มันก็จะใส่ได้พอดีเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วนะ เราก็จะได้แล้วนะครับคือเราจะได้แบบนี้ เวลาเราทำหลุมวางพระนะครับ เราก็ได้แบบนี้อันนี้ฝาไปวางตัดปีกแล้วก็เหลือแค่หน่อยเดียวครับ แล้วก็เอาไปใส่ในกรอบได้นะครับเห็นไหมฮะตอนแรกก็เดินน้ำยาเพื่อให้มันเพื่อให้มันกว้างนะครับอ่านะ ถ้าเรามาตัดให้มันเหลือมันเล็กนะครับ โดยใช้ฝาประคองนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ งานพับหลังครับ สวัสดีครับ